ครับเฉลยแบบฝึกหัดที่ สิบห้าจุดสอง นะครับ เราไปดูข้อที่หนึ่ง อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า Q เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว V เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก B ดังรูปนะครับ ขนาดของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อประจุนี้มีขนาดเท่าใดนะเขาให้เขียนนะครับในรูปแบบของการติดตัวแปรนะครับ เรามาดูครับ ในส่วนของขนาดแรงแม่เหล็กกรณีที่อนุภาคที่มีประจุเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการหาเฉพาะขนาดเราก็หาได้จากสมการ F เท่ากับ Q V B sin เซตานะครับ เมื่อเจ้ามุมเซตาตัวนี้นะครับ นั่นก็คือมุมระหว่างนะครับ มุมระหว่างความเร็ว V กับสนามแม่เหล็ก B นะครับ ย้ำนะว่ามุมเซตาตัวนี้นะครับ ก็คือมุมระหว่างความเร็ว V หรือทิศการเคลื่อนที่นั่นแหละนะครับ กับสนามแม่เหล็ก B ทีนี้เรามาดูครับ ไอ้เจ้าอนุภาคประจุบวกตัวนี้มันเคลื่อนที่เข้ามาเป็นไงครับ ตอนนี้สนามแม่เหล็กพุ่งเข้านะครับ สนามแม่เหล็กพุ่งเข้านะ แล้วก็ V ตัวนี้นะครับ ประจุนี้เคลื่อนที่มา นักเรียนดูเบื้องต้นนะครับ ถ้านักเรียนไม่สังเกตหรืออาจจะไม่รอบคอบประมาณนี้นะครับ นักเรียนอาจจะใส่ไอ้เจ้ามุมเซตาตัวนี้เป็นมุม สามสิบ เลย ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราดูนะครับ อย่างที่ครูบอกว่าเซตาตัวนี้ก็คือมุมระหว่างทิศของความเร็วกับสนามแม่เหล็กนะครับ ตอนนี้สนามแม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็กพุ่งเข้านะครับ ทิศของความเร็วอยู่บนระนาบกระดาษนะ เพราะสองตัวนี้ตั้งฉากกันนะครับ ให้นักเรียนนึกภาพนะ ให้นึกภาพว่ามันมีกระดาษนะครับ มีกระดาษแผ่นหนึ่งนะ สนามแม่เหล็กพุ่งลงนะครับ แล้วไอ้เจ้าอนุภาคที่ประจุเคลื่อนที่บนแผ่นกระดาษตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ตั้งฉากไหมครับ ตั้งฉากนะสนามแม่เหล็กลงนะครับ สนามแม่เหล็กลงนะครับ อนุภาคเคลื่อนที่บนแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะตั้งฉากกันนะครับ สนามแม่เหล็กลง ไอ้เจ้าอนุภาคนี้เคลื่อนที่บนระนาบแผ่นกระดาษ ฉะนั้นสองตัวนี้ตั้งฉากนะครับ เพราะถ้ามันตั้งฉากปุ๊บนะครับ มุมเซตาตัวนี้ ก็จะมีค่าเป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับ ในกรณีนี้นะ ทีนี้ไซน์เก้าสิบเป็นอะไรครับ ไซน์เก้าสิบ ตัวนี้มีค่าเป็น หนึ่ง ฉะนั้นขนาดของแรงที่กระทำต่อไอ้เจ้าประจุนี้ก็จะเหลือเป็น คิว วี บี เฉยๆครับ ต่อไปดู ข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่าอิเล็กตรอน ตัวหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วขนาด ด้วยความเร็วคงตัวขนาดสองคูณสิบยกกำลังหกเมตรต่อวินาทีเข้าไปในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอขนาด ห้าจุดศูนย์คูณสิบยกกำลังลบสามเทสลา ในทิศทางมุม สามสิบ องศากับสนามแม่เหล็กอ่ะโอเคนะครับขนาดของแรงที่กระทำต่ออิเล็กตรอนมีค่าเท่าใดถามหาเฉพาะขนาดเราก็ ใช้สมการ F เท่ากับ คิว วี บี ไซน์เซตาเลยนะครับ ในส่วนตัวนี้เขากำหนดความเร็วมาให้แล้วนะครับ นั่นก็คือสองคูณสิบยกกำลังหกนะครับแล้วก็กำหนดสนามแม่เหล็ก B มาให้แล้วนั่นก็คือ ห้าคูณสิบยกกำลังลบสามนะครับในส่วนของมุมตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับว่า ความเร็วนะครับ ทิศของความเร็วหรือทิศการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับมันทำมุมสามสิบองศากับสนามแม่เหล็กฉะนั้นไอ้เจ้ามุมเซตาตัวนี้ก็คือมุม สามสิบองศานั่นเองนะครับ นักเรียนลองแทนค่าเข้าไปนะครับ Q ตัวนี้อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนนั่นก็คือมีประจุเป็น หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าคูลอมนะครับคิดเฉพาะขนาดนะเครื่องหมายลบไม่ต้องเอามานะครับ ในส่วนของความเร็วก็สองคูณสิบยกกำลังหก สนามแม่เหล็ก ห้าจุดศูนย์ นะครับ ห้าจุดศูนย์ คูณสิบยกกำลัง ลบสามเทสลานะครับแล้วก็ไซน์สามสิบมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ทุกตัวที่ครูแทนเป็นหน่วย เอส ไอ ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูไม่ต้องกังวล เกี่ยวกับ ว่าแรงจะมีหน่วยเป็นอะไรนะครับหน่วย เอส ไอ ก็คือนิวตันแน่นอน โอเคครูคิดเลขนะครับตัวนี้ก็หนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็ตัดกับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาศูนย์เอา ห้าจุดศูนย์ ไปคูณกับ หนึ่งจุดหก เลขยกกำลังก็คิดเลข นะครับ ตัวนี้เลขยกกำลังจะคิดได้นะครับฐานเหมือนกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกันนะครับ ลบเก้านะครับลบเก้าบวกหก ลบสาม ก็จะได้ ตืดตืดเอ้ย ไม่ใช่ลบเก้าสิเป็นลบสิบเก้านะครับโทษทีประจุของอิเล็กตรอนคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า นะครับ โอเค ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหลือ แปดคูณสิบยกกำลัง ลบสิบหกนะครับลบสิบหกนิวตันนะ sorry นะครับ แปดคูณสิบยกกำลังลบสิบหกต่อไปเราไปดูข้อที่ สามนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่า ลวด พี คิว มวล ยี่สิบ กรัม วางบนรางตัวนำคู่ขนานใน ระนาบนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะครับในระนาบระดับที่ต่อกับวงจรและอยู่ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ ศูนย์จุดสอง เทสลาดังรูปนะครับถ้าสมมติว่ามีกระแสผ่าน ลวดตัวนำ สี่ แอมแปร์ เขาถามนะครับว่าลวดนี้นะครับจะเคลื่อนที่ในทิศทางใด แล้วก็มีความเร่งเท่าใดนะครับ เอาตัวแรกก่อนนะครับกอไก่เคลื่อนที่ในทิศทางใดให้เราเช็คที่ แรงที่กระทำนะครับเช็คที่แรง F นะทิศของแรงนะครับทิศของแรง F นะครับก็ใช้กดมืออะไรครับกดมือขวานั่นเอง นะ นี่เรามาดูครับ ถ้านักเรียนมาดูที่ วงจรนะครับเล็กๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะตรงนี้ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ โดยทั่วไปแล้วกระแสก็จะวิ่งออกจากอะไรครับ วิ่งออกจากขั้วบวกไปยังขั้ว ลบนะครับ กระแส I จะไหลมาแบบนี้ แล้วเมื่อมันมาถึงจุดจุดนี้นะครับจุด ตรงนี้นะครับ กระแสมันก็จะไหลในทิศแบบนี้ครับกระแสไหลจาก Q ไป P แบบนี้นะ สนามแม่เหล็ก B ในทิศขึ้นนะครับนักเรียนก็ใช้กดมือขวานะกดมือขวานะครับลองดูตอนนี้ฝ่ามือหงายขึ้นนะครับเพราะสนามแม่เหล็กขึ้นนะ แล้วนิ้วทั้งสี่ก็ตามทิศของกระแสเลยนะครับ ฉะนั้น นิ้วโป้งของเรานะครับนิ้วโป้งของเราก็จะไปทาง ทางขวามือนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวครูจะวาดรูปให้ดูแล้วกันนะครับเพราะถ้านักเรียนดูที่มือครูมันจะสลับจอกับกับความเป็นจริงนะครับ มันเกิด อาจจะเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บ เป็นมือนะครับนิ้วทั้งสี่นะ โอเค อ่ะจะมาในลักษณะนี้นะครับ โดยที่ทิศของแรงจะมาฝั่งนี้นะครับอุ้ย จริงๆนิ้วโป้งครูมันต้อง มันจะมาแนวนี้นะครับโอเคไหมนิ้วโป้งจะมาในลักษณะนี้นะครับ สมมุติแล้วกันเนาะนะครับมัน นักเรียนลองทำดูก็ได้นะครับลองเช็คดูก็ได้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่า เดี๋ยวลองวาดใหม่ก็ได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บสองสามสี่โอเค อ่ะนิ้วโป้งครูจะมาลักษณะนี้นะครับนี่หงายมือนะ หงายมือนะครับเหตุผลที่หงายก็เพราะว่าสนามแม่เหล็กมันมีทิศขึ้นนะครับ B มีทิศขึ้นนะ นิ้วทั้งสี่ตามทิศของกระแส I นะนะครับส่วน F ก็ไปทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นข้อ กอไก่ ตอบแล้วนะครับว่าไปทิศขวานะครับทางขวามือ ต่อไป ขอไข่ครับลวดนี้มีความเร่งเท่าใดนะครับ ความเร่งเท่าใด แน่นอนครับเมื่อมันถูกแรงกระทำมาทางขวานะครับ แรงลับมาทางขวาแน่นอนนะครับเพราะไม่มีแรงอื่นและนอกจากแรงแม่เหล็ก แรงลับมาทางขวานะครับตามกฎของนิวตันก็คือว่าเขากำหนดมวลมาให้ครับ กำหนดมวลมาให้แล้วเรารู้อะไรครับรู้แรง นะครับเราก็จะหาความเร่งได้จากกฎข้อที่สองนะครับนั่นก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ F ตัวนี้คืออะไรครับ F ตัวนี้ก็คือ แรงนะครับก็คือ แรงต่ออ่าแรงที่กระทำต่อไอ้เจ้าเส้นลวดนี้นั่นเองซึ่งหาได้จากสมการ I L B sin theta นะครับ F เท่ากับ I L B sin theta เท่ากับ อ่ะ เอ็ม เอ โอเคนะ ต่อไป แทนค่านะครับ I ในที่นี้ก็คือสี่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวครูย้ายข้างสมการก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยแทนครั้งเดียวนะครับ ย้ายข้างสมการหา A นะครับเราจะได้ A ย้าย M มาหารนะครับ A เท่ากับ I L B sin แทนค่า sin เข้าไปนะครับ เนื่องจากมันตั้งฉาก sin ในที่นี้ก็คือ sin เก้าสิบนั่นเองนะครับ เนาะแล้วก็หารด้วย m แทนค่าเข้าไป I คือสี่ L L ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ อ๋อมันจะเล็กๆตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ L คือตรงนี้นะ ระยะการกระจัดนะครับตรงนี้นะครับ นั่นก็คือห้าเซนห้าเซนตัวนี้นักเรียนจะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้หน่วย เอส ไอ เนาะนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เอาสี่ คูณกับห้าเซนห้าเซนเปลี่ยนเป็นเมตรก็คูณสิบยกกำลังลบสองนะครับ B ก็คือ ศูนย์จุดสอง ไซน์เก้าสิบเป็นหนึ่งนะ แล้วก็หารด้วย M ยี่สิบ กรัมเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็คูณสิบยกกำลังลบสามนะครับ โอเค มันจะได้ความเร่ง A เท่ากับสี่คูณกับ ห้าคูณสิบกำลังลบสองคูณ ศูนย์จุดสอง นะครับแล้วก็หารด้วยยี่สิบคูณสิบยกกำลัง ลบสาม อันนี้ลองคิดเลขนะครับตอนนี้กูหารมาแล้วนะจะได้สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ โอเคนะครับ กระบวนการคิดเลข เพิ่มเติมตัวนี้นิดนึงก็ได้นะครับตัวนี้นะครับให้สังเกตนะ กูจะเอาตัวนี้นะครับเอาศูนย์ตัวนี้ เอาศูนย์เอางี้ก็ได้ครับปุ๊บ สิบกำลังลบสามกับสิบกำลังลบสองนะครับ ครูย้ายสิบกำลังลบสามขึ้นไปด้านบนนะ ก็จะเป็นสิบยกกำลังบวกสามนะครับอันนี้หายนะ แล้วครูก็เอาไอ้เจ้าสิบกำลัง สามตัวนี้ตัดกับสิบกำลังลบสองตัวนี้ก็เหลือสิบใช่ไหมครับเหลือสิบนะ แล้วก็เอาสิบมาคูณกับ ศูนย์จุดสอง ก็ได้สองใช่ไหมครับได้สองแล้วนะ สอง สองมาอ่าคูณมาหารด้านล่างนะครับ คูณมาหารด้านล่างนะกับตัวนี้นะ หรือเราจะเอาสองไปคูณกับ ก้อนนี้ได้สองนะครับเอาสองไปคูณกับ สี่ก็ได้เป็นแปดนะครับ แล้วก็แปด มาคูณกับห้าตัวนี้ก็เป็นสี่สิบ สี่สิบหารยี่สิบก็เป็นสองนะครับ นี่ก็คิดยังไงก็ได้เนาะนะครับลองคิดเล่นๆให้พวกเราดู อ่ะต่อไปข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่า เมื่อกดสวิตช์ S ให้กระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำ แอล หนึ่ง ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ แอล สอง ที่แขวนขนานห่างกันดี และปลายลวดทั้งสองจุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ดังรูป อยู่สามข้อย่อยนะครับกอไก่เขาถามนะครับว่า แรงกระทำต่อกันระหว่าง แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นแรงดูดหรือแรงผลักเพราะเหตุใดนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับแรงที่กระทำ นักเรียนมาดูครับว่ากระแสมันจะ ไหลยังไงนะครับไหลในทิศ สวนทางกันหรือ ทิศทางเดียวกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนแบตจะหมดนะแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูต่อครับ ตัวนี้นะครับถ้าเรามาดูทิศของกระแสเนาะนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะ กระแสก็จะฝั่งนี้ก็จะไหลลงนะครับ แล้วก็จะผ่านตรงนี้มานะครับปึ๊บ ส่วนนี้กระแสก็จะไหลขึ้นนะครับ เพราะเมื่อกระแสมันไหลตรงข้ามกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดแรง ผลักกันนะครับ อ่ะโอเค ต่อไป เราไปดูข้อที่อ่าขอไข่ครับขนาดแรงกระทำกันนะครับขนาดของแรงกระทำต่อกัน กับกระแสเป็นยังไงนะครับ อันนี้จริงๆก็ ผมอยากให้พวกเราดูที่สมการความสัมพันธ์ของสมการนะครับ ว่า จริงๆแล้วมันจะมีสมการสมการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับในการคำนวณ หาขนาดของแรงนะครับที่กระทำบน เส้นลวดสองเส้นในกรณีที่มีกระแสไหลนะครับว่าเอาเป็นความสัมพันธ์แล้วกันเนาะนะครับความสัมพันธ์ก็คือว่า แรงตัวนี้นะครับ มันจะแปรผันตรงกับ ไอ หนึ่ง คูณ ไอ สอง L แล้วก็ผกผันกับ D นะครับ นี่คือความสัมพันธ์นะครับหมายความว่าแรง นะครับจะ แปรผันตรงกับกระแสนะครับกระแสมาก แรงมากนะครับกระแสน้อยแรงน้อย นะครับ แล้วก็ แปรผกผันกับระยะ D D คือระยะห่างนะครับห่างมากแรงน้อยห่างน้อยแรงมากนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ขอไข่ตอบเลยครับ ว่า I มากแรงมากครับ เราหาถามหาแค่ความสัมพันธ์ครับ I มาก แรงมาก I คือกระแสนะครับ I มากส่งผลให้แรง F มากครับ เขียนเป็นตัวยอดแล้วกันนะครับ อาจจะเขียนเป็นเต็มๆก็ได้เอาต่อไปดูข้อคอควายครับ กรณีใดที่ทำให้แรงบนตัวนำ แอล หนึ่ง และ แอล สอง มีค่าเท่ากัน จริงๆแล้วนะครับตัวนี้มันก็ ขนาดของแรงนะครับขนาดของแรงที่กระทำซึ่งกันและกันอ่ะ มันจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับตามกฎของ แรงคู่กิริยากันนะครับคู่ปฏิกิริยากัน action erect action reaction นะครับ ขนาดของแรงสอง สองตัวนี้จะเท่ากันอยู่แล้วคล้ายๆกับมีมวลสองก้อนนะครับ ถึงแม้มวลไม่เท่ากันก็จะเกิดแรง ดึงดูดซึ่งกันและกันในขนาดที่เท่ากัน นะครับประมาณนี้นะ ข้อคอควายก็ ขนาดเท่ากันครับเพราะเป็นแรงคู่กิริยากันหรือ action reaction ซึ่งกันและกันนะครับ